สวัสดีพี่น้องประชาชนที่น่ารักกันแต่ละคนด้วยนะจ๊ะ ในวันนี้ นานๆทีลงคลิปเนาะ เดี๋ยวจะมาบอกเรื่องรายละเอียดที่ว่าทำไม ผมไม่ได้ลงคลิปตั้งนานใช่ มันเป็นเพราะว่า เรื่องที่ผมนั้นต้องทำกับเรื่องที่ผมต้องแก้ไขหลายๆอย่างในชีวิตผม มันก็เลย มีเวลาน้อยนะไม่ได้ลงคลิป และก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการเปิดเทอมใช่ครับมันเปิดเทอมมาแล้ว มันเปิดแล้ว และพอเปิดก็เป็นกีฬาสีอีก ก็เลย ก็นั่นแหละครับ คิดอะไรก็คิดงั้นแหละ ส่วนอีกคนก็บางทีอาจจะมาถามว่ามันตอนปิดเทอมทำไมไม่ลง ก็เกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องเมมเต็มครับ เมมผมเต็มใช่ซึ่งเมมเต็มมันก็เลยลงคลิปไม่ได้นะอาจจะเป็นคลิปนี้ด้วยก็ได้อาจจะนะ เพราะว่าเมื่อเมมเต็มแล้วมันจะ เลขที่นับ ขึ้นเรื่อยๆไหมตรง ด้านซ้ายบนน่ะ มันจะวงให้ นั่นแหละครับ จู่ๆมันก็หายไปแล้วก็คลิปมันก็จะแตก สลายหายไปกับฝุ่นเลย มันก็จะหายไปเลยนะครับไม่รู้หายไปไหนนะ ผมไม่ได้กดออกครับผมไม่ได้กดตรงนี้แล้วกดปุ่ม stop ไปไม่ใช่ โอเค ในวันเราก็จะทราบกันแล้วเนาะว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง ก็โอเคในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมจะมาพาทัวร์บ้าน ทัวร์บ้าน ของผมที่ได้แรงบันดาลใจจากตัวผมเอง นี่คือหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านอาจจะโล่งๆนิดนึงก็คอมเมนต์มานะให้เติมแต่งอะไร ซึ่งส่วนของข้างบ้านนี้จะเติมแต่แค่ดอกไม้นะดอกไม้เล็กๆนี่เล็กน้อยนะ กับตรงนี้ ผมจะไม่ให้ดูภายในก็จะเป็น ส่วนหนึ่งอะของห้อง เอ้ยเหี้ยเอ้ยเกียบ ตรงนี้ทุกคนคิดว่าตรงนี้จะตกแต่งอะไรดีนะอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับตรงส่วนของข้างบ้านด้านหลังด้านซ้ายนะครับผม ส่วนด้านหลังบ้านก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะอันนี้ก็จะดูลอยหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ซึ่ง ก็อีกแล้วนะครับใครคิดว่าแถวๆตรงนี้มีอะไรควรตกแต่งก็คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เหมือนตอนต้นคลิปเลยว่า ให้อะไรก็ ควรเอาอะไรตกแต่งดีผมคิดว่าตรงนี้อาจจะเป็นสระว่ายน้ำนะ อันนี้ผมคิดนะตรงเนี้ยผมว่าผมอยากให้มันเป็นสระว่ายน้ำ ก็ ไว้ทีหลังเดี๋ยวค่อยมาทำแล้วกันนะเดี๋ยวพาไปทัวร์หน้าบ้านเลยในบ้านก่อน นี่ครับ ภายในบ้านก็เข้ามาปุ๊บก็จะเป็น มี เป็นโถงทางเดินเล็กๆเล็กๆจะเรียกว่าโถงได้ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับถือว่าเป็นห้องรับแขกที่ดีนี่ก็จะเป็นโซฟานะครับโซฟาที่สามารถนอนได้แต่ก็นอนไม่ได้ตอนนี้ ห้องครัวแล้วก็ ห้องครัวก็จะมีของประมาณนี้นะแล้วก็จะมีตู้เย็นที่เอาของออกมาไม่ได้
ตั้งจุดเกิดแล้ว
ก็มีอยู่เพียงแค่นี้นะครับเอาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ
คุณสามารถนอนได้เฉพาะในเวลากลางคืน หรือช่วงพายุฝนฟ้าคะนอง ตั้งจุดเกิดแล้ว
โอ้ย และส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีอ่าง จากุชี่ที่กูลงไม่ได้เองลงได้ละ นี่ครับจากุชี่ โคตรชิล ออกไม่ได้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์อาบน้ำ ที่อาบน้ำนะครับซึ่งก็จะไหลมีประมาณนี้ เปิดไม่ได้ นี่ส้วมนะอย่าคิดว่าเป็นอะไรนะมี ทุยทิชชู่ด้วยเนี่ย สิ่งล้างมือ สิ่งล้างจานด้วยมั้ง นี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ซึ่งตรงนี้ผมไม่บอกว่ามันคืออะไรมันความลับ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นมีโซฟาสีขาวแล้วก็เตียงนะโอเค เร็วหน่อยอ่ะแต่ไม่ได้ลงคลิปมานานก็ขออภัยด้วยคลิปที่แย่ มากๆในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ ที่ก็ไม่มีอะไรเด่นนะครับก็แค่เอาของมาวางแค่นี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนของผมนะคือของผมเลยแหละผมว่าผมเลือกจุดนี้เป็นที่นอนของผมเลยนะ จะไม่สวยเท่าห้องต่อไปนะ จะเห็นแหละตรงนี้ก็จะมีรูปภาพ โต๊ะครับนู่นโต๊ะนี่โต๊ะนี่ก็มีโต๊ะนู่นโต๊ะนี่เตียงเราซื้อมีแค่นี้เลยครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะสามารถเปิดได้นะแต่ก็ แปลกๆหน่อยแหละ ส่วนจุดนี้ก็ โคตรสวยเลยจะมีกล่องโต๊ะครับโต๊ะ อะไรวะ โต๊ะเขียนแผนที่ มีหัวกะโหลกดอกไม้กล่องอะไรต่างๆนะครับก็จะมีความสวยงามแตกต่างกันไปแล้วก็อันนี้ผมแนะนำเลยมีตู้เสื้อผ้าครับ ใส่ได้สบายบือสะดือโบ แค่นี้ครับหมดละห้องอาจจะเร็วหน่อยนะก็อาจจะไม่จำเป็นต้องสนใจอะไรมันมาก บันไดตกแต่ง กระจก ห้องนี้ผมแนะนำนะครับชั้นบนนะ นี่คือชั้นที่2แล้วก็จะเป็นชั้นสุดท้ายด้วย นี่ผมแนะนำตัวนี้โคตรชอบเลย <laughs> เป็นไงครับนี่เป็นไงโคตรเท่อะ เฮ้ย เราสามารถเปิดปิดไฟได้นะมันอาจจะปิด แบบแหลกๆหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องนอนจะแนะนำห้องนอนก่อน สามารถเปิดไฟได้
ตั้งจุดเกิดแล้ว
นอนไม่ได้ครับ
คุณสามารถนอนได้เฉพาะในเวลากลางคืนหรือช่วงพายุฝนฟ้าคะนอง
จะมีแค่โต๊ะ ชุดเกราะเตียงนอนมีแค่นี้แหละครับห้องโง่ๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ห้องอ่านหนังสือ ครับเนี่ย ห้องอ่านหนังสือ ที่ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็มีแค่หนังสือแล้วก็โต๊ะวางหนังสือ แค่นี้นะครับแล้วก็ห้องครัวอีกห้องหนึ่งซึ่งห้องครัวเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่เหมือนอันข้างล่างก็ หมดแล้วครับแค่นี้แหละครับ ก็จบการรีวิวบ้านตัวเองเพียงเท่านี้นะ แค่ว่ามันไม่รู้อ่ะมันยังโล่งๆครับรู้สึกว่ายังเสร็จไม่ดีพอ ก็จะมาหาความคิดเห็นของน้องๆ หรือพี่ๆทุกๆคนนะว่า ควรวางอะไรตรงไหนดีนะ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ น้องหรือพี่คนนี้ ได้พัฒนาคลิป ให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ขอบคุณครับ